สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการปรึกษากฎหมายออนไลน์กับทนายความธัชกร วันนี้เราก็จะมาคุยในประเด็นสั้นๆที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ นี่ทนายก็จะนำประเด็นที่เคยมีผู้สอบถามและมีความน่าสนใจนะครับ ขึ้นมาแสดงอธิบายให้ได้รับฟังกันนะ เคยมีคนถามว่าเอ๊ะทนายครับนะไอ้ความผิดยักยอกทรัพย์เนี่ยถ้าได้ทำไปแล้วนะแต่ว่าก็เอาทรัพย์คืนผู้เสียหายไปแล้ว แบบนี้ความผิดก็จะไม่มีใช่ไหมนะไม่ต้องถึงโรงถึงศาลกันใช่ไหมนะครับ ก็จะบอกว่าความผิดยักยอกทรัพย์นะเป็นความอาญาเนี่ยความผิดสำเร็จเมื่อได้ลงมือกระทำความผิดนะครับฉะนั้นพูดง่ายๆว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วถ้าได้มีการเบียดบังเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยเจตนาทุจริตนะครับ ตรงนี้ความผิดสำเร็จไปแล้ว แต่การที่เอาทรัพย์เนี่ยนำคืนมอบให้แก่ผู้เสียหายนะหรือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนการคืนทรัพย์ก็ตามนะเป็นเรื่องของการบรรเทาโทษนะครับเป็นเรื่องของการสำนึกผิดมีเหตุให้ศาลพิจารณานะครับที่จะลงโทษสถานเบาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับ วันนี้โอเคก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้พบกันในครั้งถัดไปขอบคุณครับ